ที่อยู่ของข้าราชบริพารชาวเมืองก็อยู่ตรงนี้ พระพุทธเจ้าพาหมู่สงฆ์สองหมื่นเขาออกจากวัดนิโคธารามซึ่งมันห่างกันประมาณสักสองกิโลเมตรกว่าๆเนี่ย ก็ออกบิณฑบาตฉะนั้นข้าราชบริพารซึ่งอยู่ใน ในเมืองเห็นก่อน ก็เข้าใจว่าพุทธเจ้าพาหมู่สงฆ์ขอทานรีบมากราบทูลพระเจ้าสุโธทนะ ที่พระตำหนัก พระเจ้าสุโธทนะก็ออกจากตำหนักมาเจอพระพุทธเจ้าในเมือง ว่าลูกเอ๋ยอย่าทำอย่างนั้นสิลูกเป็นเชื้อพระวงศ์นะเป็นลูกของราชามหากษัตริย์ ทำไมมาปฏิบัติตนเหมือนกับขอทานละลูก มันอับอาย ขายหน้าเสียศักดิ์ศรี เราเป็นขัตติยวงศ์นะลูกนะ พระพุทธองค์ก็จึงได้เทศ ว่าด้วย ความไม่ประมาทด้วยบิณฑบาต ให้พระราชบิดาฟังในเมืองนี้ล่ะ จนพระบิดาบรรลุโสดาบัน อยู่ที่ในเมือง แล้วจึงได้อาราธนาในวันพรุ่งนี้ขอพระลูกเจ้าพร้อมด้วยหมู่สงฆ์ ไปทำภัตกิจในวัง ถ้าเราอ่านเฉพาะในตำราเรานึกภาพไม่ออกครับ อันนี้คือแค่สมมติให้ดูเฉยๆนะไปเห็นสถานที่จริงยิ่งชัดกว่าเก่าอีกครับ เพราะว่าเขต ที่ประชาชนคนเมืองกบิลพัสอยู่ มันก็ยังผู้คนหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมแหละ มีโรงแรมมีร้านค้าร้านขายผมอยากไปอยู่อยากไปอยู่ครับแต่หลวงพ่อไม่ให้ไป <laughs> ให้ไปทีละวันสองวันเท่านั้นเองคือหนึ่ง มันเงียบสงัด สองมันไม่ได้ ไกลตลาด อยากจะไปซื้อแล้วก็แค่สองกิโลก็เดินแป๊บเดียว ก็ถึง ก็ไม่ได้ไป ฉะนั้นพอ พาพระสงฆ์บิณฑบาตเสร็จก็กลับวันรุ่งขึ้นจึงเข้าไปในวัง พระแม่ประจำบดีโคตมีก็จึงมีโอกาสได้ร่วมถวายทาน พระพุทธองค์ก็จึงได้แสดงธรรมกันเดิมนี่แหละครับ ว่าด้วยความไม่ประมาทในบิณฑบาต โปรดพระเจ้าสุโธทนะเป็นรอบที่สอง พระเจ้าสุโธทนะจึงได้ บรรลุถึงสกทาคามี ส่วนพระชบดีบรรลุโสดาบัน แล้วพระเจ้าสุโธทนะก็กราบทูลพระเจ้าว่าขอพระลูกเจ้า ได้เมตตาต่อพระสุนิสาของพ่อด้วยก็หมายถึงพิมพา เพราะตั้งแต่พระลูกเจ้าออกไป พิมพายังมีความเต็มใจ ห่วงใยพระลูกเจ้าตลอด คอยสดับรับข่าวอยู่ตลอดเวลา เมื่อทราบว่าพระลูกเจ้า ต้องไปครองผ้าเนื้อหยาบ พิมพาก็หาผ้าแบบนั้นมาใส่ รู้ว่าพระลูกเจ้า อดอาหารพิมพาก็ สั่งพักอาหาร เพราะประสงค์ที่จะร่วมสุขร่วมทุกข์ ทั้งชีวิต พระพุทธเจ้าจึงหันมาตรัสกับพระสงฆ์ทั้งหลาย ว่าพระสงฆ์ทั้งหลายเราตถาคตจะไปตำหนักของพิมพา หากพิมพาแสดงอาการใดๆ อันดูไม่เหมาะสม ขอสงฆ์ทั้งหลาย พึงได้อโหสิให้พิมพาด้วย เพราะพิมพายังไม่รู้อะไร พอไปจริงๆแล้วพิมพาก็อยากจะเจอหน้าทุกวันนั่นแหละ แต่ความเป็นผู้หญิง ก็ต้องมีงอนบ้างใช่ไหมแม่ชี <laughs> งอนสักหน่อย ถ้ามาง้อนน่ะมันก็ชื่นใจใช่ไหม <laughs> ดูหนังจีนเมื่อคืนนี้ก็เลยจำมา <laughs> ก็เลยจำมาเล่าสู่ฟัง <laughs> ที่ฝ่ายพระเอกก็แม่ เหลือเกินตามง้อตามงอนอยู่แล้วโอ้ยถ้าเป็นเราเนี่ยว่าผู้จะไปไหนก็ไป <laughs> งอนคนไม่เป็นโยม ก็เลยเป็นจุดอ่อนของชีวิต <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจริงหรือไม่จริงยังไงเนี่ยดูไม่ออกนะ <laughs> พิมพาก็อยากเจอ พอพระพุทธองค์เข้าสู่เขตพระพระตำหนักตอนนั้นออกจากห้องมากอดพระบาท ใช้พระปางทั้งสองเกือกกลิ้งที่หลังพระบาท พระเจ้าพี่พระเจ้าพี่ ไปทำไมไม่บอกไม่ลา นารีทั้งหลายเขาเป็นม่าย ด้วยเหตุสองประการ หนึ่งเป็นม่ายเพราะสามีตายจาก สองเป็นม่ายเพราะมีการหย่าร้าง แต่หม่อมฉันพระภัสดาก็ยังไม่ได้ตายจาก การเอ่ยปากหย่าร้างก็ยังไม่เคยมี แต่ต้องมาครองความเป็นสตรีม่าย แบบหาคำอธิบายไม่ได้ หม่อมฉันต้องทนทุกข์ ตั้งเจ็ดปี ฉะนั้นเราจะเห็นว่าในพุทธประวัติมันจะมีอรรถรสอะไรหลายอย่าง ให้แง่คิด ว่าเป็นบุรุษก็ตามเป็นสตรีก็ตาม ก็ต้องตั้งสติ พระพุทธเจ้าก็รู้อยู่ ก็ต้องปล่อยให้พิมพาระบายก่อน ระบายความอัดอั้นในอกอะ ให้พูดจนมันออกมาหมดแล้ว ดังนั้นบุรุษเราก็ต้องอดทนฟัง ให้เป็นผู้ฟัง พอหมดแล้วก็ค่อยบอกว่าการเสียสละของพิมพา เป็นประโยชน์มหาศาลต่อมวลมนุษยชาติทวยเทพอินทร์พรหมทั้งหลาย การเสียสละอยู่ลำบาก หกเจ็ด ปี เป็นสิ่งที่ประมาณค่าไม่ได้ เพราะทำให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้โอกาสที่จะก้าวข้าม ห้วงแห่งวัฏฏะสงสาร การเสียสละของพิมพา ไม่ใช่มีแค่ชาตินี้ชาติเดียว พระองค์ย้อนกินนอนชาดก แสดงให้พิมพาสดับ จนพิมพาบรรลุโสดาบัน จึงได้เข้าใจ ว่าที่พระองค์สละไปนี่ก็คือตามหาวิธีที่จะทำให้คน ที่พระองค์รักที่สุดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายอีก นั้นเราต้องศึกษาให้ครบในพุทธประวัติเราจะเข้าใจหมดเลย พอพิมพาเสร็จก็ กลับวัดนิโคธารามก็จึงได้ มีเหตุการณ์ต่างๆอันนี้ก็ในส่วนของ นครกบิลพัส อันนี้ขอย้ายมาที่ ลุมพินีวันเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันก็ไล่ผมเหลือเกินเนี่ยตอนนี้มีนาฬิกาให้ดูแล้ว <laughs> มองไปข้างหลังแป๊บเดียวห้าโมงกว่า พวกเราจะแถมเหมือนวัดเราไหม <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับคือบางทีพูดในห้อง มันไม่จบ หรือเนื้อหาไม่ครบ หรือยังมีประเด็นใดที่คาใจในขณะที่ฟังในห้อง ยังนึกไม่ออก นอกห้องก็ถามได้นะครับ ถามได้ เขาก็คนง่ายๆอย่างที่พระคุณเจ้าเห็นนี่แหละแต่ไม่ใช่มักง่ายนะ คือง่ายเฉยๆเออชอบทำอะไรแบบง่ายๆแต่ไม่ได้ทำแบบมักง่าย เราทำให้มันเรียบง่าย เพราะว่าอยู่ง่ายกินง่าย ตายยากเขาว่างั้นนะ เออไม่ตายง่ายๆถ้าทำอะไรก็โอ้มันยากเหลือเกินแบบนี้ตายง่ายครับเพราะภูมิมันไม่มี ไม่มีอะไร ที่ลุมพินีนี่นะครับ ลุมพินี เป็นสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็เกิดพร้อมกันกับ กรุงกบิลพัสและเทวทหะนั่นแหละ นั้นอายุประมาณไหน กี่ปีกี่พศ นับไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่า อ้าวสมมุติอีกครับทีนี้ต้องเปลี่ยนหน่อยอ่าเปลี่ยนปุ๊บมาอย่างนี้ ต้องมาทางนี้ครับทางนี้ พระนางสุปิยา พระธิดาคนโตพี่สาว ของพระโอรสและพระธิดาของโอกกากราช ออกเดินป่าใช่ไหมครับ แล้วอยู่ที่ตรงเนี้ย ฝั่งหิมวันตประเทศ เขตป่าหิมพานต์ มันจะมีเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อว่ารามนคร พระราชามีแต่พระธิดา ไม่มีพระโอรส ก็กังวลพระทัยอยู่ว่า โอ้โห ผู้จะสืบสันติวงศ์จะทำยังไงหนอ เพราะไม่นิยมให้มีพระราชาเป็นผู้หญิง และแล้ว บุพเพสันนิวาส อันนี้ไม่ใช่หนังนะ คือในพระไตรปิฎกก็จะกล่าวไว้เรื่องบุพเพสันนิวาส คนที่เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันมาเนี่ย จะอยู่ที่ไหนก็มาเจอกัน มี เจ้าชายราม เป็นโอรสกษัตริย์แคว้นกาสี เมืองพาราณสี ไม่อยากจะ สืบสันติวงศ์ ก็เลยหนี ไปเป็นเจ้าชายอิสระ ร่อนเร่พเนจรจนเข้าถึงเหมวันตะ พอไปถึงเมืองเนี่ย ปรากฏว่าพระธิดา กับเจ้าชายรามเนี่ยเป็นบุพเพสันนิวาสกัน ก็เคยเป็นคู่สามีกันมาหลายภพหลายชาติ ฉะนั้นพอเจอปุ๊บ แล้วมันสะดุดใจเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าพระคุณเจ้าที่มีคู่ครองเป็นอย่างนี้เปล่าผมไม่รู้นะ ผมก็มองมาหลายคนแล้วไม่เห็นมันสะดุดกับผมเลย <laughs> แสดงว่าไม่เคยใส่บาตรร่วมกับใครเลย <laughs> ปุ๊บก็เลยได้แต่งงาน อภิเษกแล้วก็เลยครองเมืองเนี่ย ก็เลยเอาตามชื่อตนเองว่ารามนคร นครของ เจ้าชายราม พอมีโอรสคนหนึ่ง พระมเหสีสวรรคต ก็ นึกว่าเออลูกเราก็โตแล้ว จึงสละบัลลังก์ บอกว่าจริงๆแล้วพ่อก็อยากจะอยู่อิสระ แต่พอมาเห็นแม่ของเจ้า สงสารเห็นพระธิดา ที่จะต้องรับผิดชอบไพร่ฟ้าประชาชน ก็เลยแต่งก็ดูแล ตอนนี้ลูกก็โตแล้วก็ดูแลต่อนะ พ่อจะออกบวช เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่เจ้า และพระเจ้ารามเองเนี่ยก็มีโรคประจำตัวคือโรคเรื้อน พอออกจากวังมาก็มาอยู่อยู่อยู่ตรงเนี้ย ซึ่งเป็นต้นโกละใหญ่ เราอยากเห็นต้นโกละเนี่ย ตรงนี้ใช่เปล่าอันนี้ต้นต้นว่าต้นโกละมีอยู่หลายต้นนะอยู่ในวัดเรา อาศัยต้นโกละใหญ่เป็นที่ตั้งอาสม เพราะต้นโกละใหญ่เนี่ยเวลาสัตว์ป่าได้อาหารมาก็จะมากิน ผลไม้แย่งกันมาล่วงลงมา ข้างล่าง พวกนกอินทรีนกเหยี่ยว กินเนื้อสัตว์มันก็จะทิ้งกระดูกลงมา ดาบสรามนี่ก็อาศัยเก็บผลไม้บริโภคอาศัยกระดูกต้ม ดูแลสังขาร พระนางสุปิยาก็ถือเป็นตปทินีเดิน มา เลยมาฝั่งทางนี้ก็มาเจอ เสือโคร่ง ตัวใหญ่ ตกใจร้องลั่น ฤาษีรามเอ๊ะอยู่มาตั้งหลายปี ไม่เคยมีเสียงอิทธินารี วันนี้ทำไมเกิดขึ้น นางฟ้า หรือว่านางไพร ก็เลยตามไปดูก็ไปเจอเสือก็ไล่เสือ แล้วก็พาพระนางมาที่นี่ เจ้าชายรามหรือดาบสรามเนี่ยอยู่ที่เนี่ย พระองค์เป็นโรคเรื้อนสังเกตเวลาลิงที่มันแย่งอาหารกันสัตว์ป่าที่แย่งอาหารกันแล้วมัน กัดกันข่วนกันแล้วมันไปจูบกินน้ำในข้าคบของต้นโกละแล้วมันหาย พระองค์ก็เลยเอามาเสวยดูพระองค์ก็เลยหายจากโรคเรื้อน พอมาช่วยพระนางสุปิยาซึ่งเป็นโรคเรื้อนมา ก็รีบขึ้นไปไปตักเอา น้ำในข้าคบส่งให้ เจ้าหญิงสุปิยาก็ดุ เจ้าฤาษีไพร รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นขัตติยนารีนะมีเชื้อสายมาจากอโยธยาพาน้องๆมาสร้างเมืองใหม่ ในตำแหน่งของ แม่ของเมือง เจ้ามาคนละชนชั้นวรรณะ จะมาส่ง ให้ต่อมือได้อย่างไร เมื่อเห็นฝ่ายหญิงแสดงอัศมิมานะ ว่าเป็นกษัตริย์ ดาบสรามก็เอาบ้างเหมือนกันข้าพเจ้าคนธรรมดาที่ไหนหรอ เลือดเนื้อเชื้อกษัตริย์แห่งพาราณสี ยังเป็นเจ้าเมืองรามนคร ฉันออกบวชเฉยๆอ่ะ ก็วันหน้าเสมอกันก็รามพอเสวยเสร็จ โรคก็หาย ทั้งสองเราน่าจะเป็นบุพเพสันนิวาส ก็เลยตัดสินใจ อยู่ด้วยกันอยู่ใต้ต้นโกละนี่ ต้นโกละนี่ผมยังมีภาพนะ ผมไปตามหาจนเจอครับ ใครจะว่าผมบ้าอะไรก็แล้วแต่ เพราะผมก็อยากจะรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า ก็พอแต่งปุ๊บตัดสินใจก็เลยส่งข่าวไปหาน้องที่กบิลพัส ส่งข่าวมาหาลูกที่รามนคร ว่าเราทั้งสองตัดสินใจที่จะครองคู่ แต่มีแค่สองคน คงจะสร้างบ้านแปลงเมืองไม่ได้ ขอให้ น้องขอให้ลูก มาช่วยสร้างให้ด้วย ก็เลยชื่อว่าเทวทหะครับ ชื่อเทวทหะ ก็เลยตั้งวงขึ้นใหม่ตรงเนี้ย เอาต้นโกละนี่เป็นหลัก ก็เลยชื่อว่าโกเลียวง วงที่เจอกันอยู่ที่ต้นโกละ เป็นเมืองของพุทธมารดา คือเทวทหะนี่แหละ ก็ได้ไปแต่งงาน ทีนี้เวลาไปมาหาสู่กันเนี่ย วันเดียวมันไปไม่ถึง ทั้งกบิลพัสและเทวทหะ จึงตัดสินใจกำหนดเขตแดนระหว่างสองแคว้น เอาไว้ที่หนึ่ง เพื่อสร้างเป็น ที่พัก เรียกว่าอุทยานลุมพินีครับ นี่คือต้นกำเนิด และเราก็จะได้รู้ว่ามันมันเป็นอย่างนี้ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า Lovely Palace Garden พระราชอุทยานแห่งความรักระหว่างสองตระกูล อย่างนั้นก็ไปมาหาสู่กันนานขนาดไหนแกพระมหากษัตริย์กี่รัชกาลก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับ จนมาถึงวันที่ ยุคสมัยของ สิริมหามายามาอาภิเษกกับเจ้าชายสุโธทนะ และประชาบดีอาภิเษกกับเจ้าชายสุโธทนะ พอสิริมหามายาทรงครรภ์ ใกล้จะถ้วนทศมาสกะจะมาคลอดที่เทวทหะ แต่พอมาถึงลุมพินีเนี่ย มาถึงในตอนเย็นๆของวันขึ้นสิบสี่ข้ามเดือนหก สิริมหามายาทรงครรภ์ ไม่เหมือนสตรีทั่วไปนะ พระอุทรไม่ได้นูนขึ้นมา เสมอราบเรียบเหมือนหญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน คือคุณลักษณะหนึ่งในเก้าสิบหกประการที่กล่าว แต่พอมาถึงก็พัก ทีนี้ที่พักของพระเจ้าแผ่นดินนะ ไม่ใช่เถียงนา ใช่ไหม ก็จะต้องมีตำหนัก มีที่พักของข้าราชบริพารเต็มไปหมดอะไร จะต้องมีสวนพฤกษานานาเต็มไปหมดอะ เพราะว่ามันเป็นอุทยานหลวง และอุทยานหลวงของสองตระกูลซะด้วย ไม่ใช่สวนหย่อมนะ เราก็ต้องให้เข้าใจความจริง เพราะเป็นถึงจอมจักรพรรดิ ก็ต้องสร้างให้สมพระเกียรติ ก็พักตื่นขึ้นมาตอนสายๆในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก เวลาสายๆก็เดินชม มาลาบุปผาทั้งหลาย พอไปเห็นต้นสาระใหญ่ต้นสาระนี่ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับอยู่ข้างๆด้วยเนี่ยมองเห็นนะครับมีอยู่สองต้นตัวเนี้ยต้นสาระ ต้นรังบ้านเรานี่แหละ ก็เดินไปใต้ร่มสาระ เอื้อมพระหัตถ์ขวาขึ้น เทวดาก็โน้มกิ่งสาระมาให้จับได้โดยง่าย ก็จึงได้ให้ประสูติการ พระมหาบุรุษเราที่นี่ ในพระอิริยาบถยืน คุณแม่ทั้งหลายยืนคลอดลูกเนี่ยคลอดได้ปะ ไม่ได้ แต่วันนั้นสิริมหามายาประทับยืน พอประทับยืนแล้ว เวลาพระมหาบุรุษจะออกจากครรภ์พระมารดา ทารกทั้งหลาย เวลาจะออกจากครรภ์มารดา ลมกัมมัชวาตจะปั่นให้ศีรษะออกก่อน ส่วนพระมหาบุรุษหาเป็นเช่นนั้นไม่
ขาลงก่อน
เอาเท้าออกก่อน
เอาเท้าลง
คุณแม่ทั้งหลาย ถ้าทารกเท้าออกก่อนนี่โอกาสรอดมีกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า โอกาสรอดยาก แต่พระมหาบุรุษก็ ประสูติการด้วยเอียง พอสองพระบาทประทับบนผืนปฐพีปุ๊บ
ก็ควบเลย
ก็มอง ไปในทิศทั้งหลาย บูรพาอาคเนย์ทักษิณหรดีปัจฉิมพายัพอุดรอีสาน ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่าง ไม่มีเทวดามนุษย์อินพรหม ผู้ใดจะบารมีเทียมเท่าพระองค์ได้ จึงได้ใช้พระหัตถ์ข้างขวาชี้ขึ้น พระหัตถ์ซ้ายชี้ลง เปล่งพระอัสภิวาจาว่าอัคโคหมัสมิโลกัสสะเชโตมัสมิโลกัสสะ อายมันติมาเมนติธานิปุนัพพโว เราจะเป็นผู้เลิศเราจะเป็นผู้เจริญเราจะเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิด ในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย พบใหม่ภายหน้าไม่มีเสด็จพระราชดำเนินไปเจ็ดก้าว ท้าวจตุโลกบาลได้นำจัด กั้นให้แล้วนำมาถวายพระแม่สิริมหามายากราบทูลว่า พระโอรสผู้เลิศ ได้ให้ประสูติการด้วยความปลอดภัยทัสสหัสสีโลกธาตุสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโห แผ่นดินเกิดเลื่อนลั่นสถานสะเทือนแปดหมื่น โลกธาตุได้สั่นสะเทือน แซ่สองสาธุกะ นั่นคือลุมพินีที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อ พรุ่งนี้ค่อยมาต่อ นี่ก็ถึงลุมพินีนะพระพุทธเจ้าประสูติแล้วนะ แต่จะมีอะไรต่ออีกอยู่ที่ลุมพินี เพื่อให้เราได้ฟังไปก่อน เดี๋ยวท่านอาจารย์พระครูด็อกเตอร์พระครูธรรมธรวรัญญูจะพาไปดูสถานที่จริงตอนนี้ดูสมมุติก่อนนะผมอุตส่าห์เสียสละทั้งย่ามทั้งหนังสือเอามาเป็นสื่อการสอนแหมมันอาภัพจริงๆเลยนะ <laughs> มีหลายงานมากครับที่ประเทศไทย มานิมนต์ผมไปบรรยายก็ชอบถาม เอาโน้ตบุ๊กมาไหมต้องการโปรเจคเตอร์ไหมวะ ไม่ต้องอาตมาถือย่ามมาใบเดียวเนี่ย โอ้จะไหวเลยท่านตั้งสองชั่วโมงโอ้อยู่นู่นเทศทีละแปดชั่วโมงนะโอ้ <laughs> สองชั่วโมงมันจะไปขับปฏิวัติอะไรใช่ไหม สื่อเราก็ใช้เท่าที่มีนี่แหละก็ให้เกิดความเข้าใจได้เหมือนกัน เพราะบางทีถ้าเราใช้สื่อเยอะการเตรียมการมันก็เยอะใช้คนมันก็เยอะ ไม่อยากจะให้เวลานั้นเสียไปเพราะเรื่องเหล่านั้น นะครับก็ขอความสุขความสวัสดี จงมีแด่พระคุณเจ้าทุกรูปแม่ชีทุกท่านจิตอาสาทุกนาม ถึงให้เจริญด้วยธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกรูปทุกท่านเถิด ครับพรุ่งนี้ผมก็คงจะมีแรงมากกว่านี้วันนี้ นึกว่าจะ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยไม่ได้นอน <laughs> อ่านิมนต์ไหว้พระเลยไหมหรืออาจารย์จะมีอะไรต่อไหม ไหว้พระก่อนเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ